ทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นจากทาง YouTube Podcast Podbean และ SoundCloud พิมพ์ชื่อรายการ ACT Now และใน Twitter และเว็บไซต์ขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ จะแก้รัฐธรรมนูญจะเขียนอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด วันนี้มีการใช้เงินใช้งบประมาณใช้อำนาจรัฐไปอย่างไร ถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ เป็นประโยชน์กับส่วนรวมหรือเกิดประโยชน์กับใครบางคนเป็นการเฉพาะหรือไม่ และเมื่อประชาชนพูดแสดงความคิดเห็นแล้ว ทุกคนจะต้องได้รับการปกป้องจากรัฐบาล ปกป้องจากหน่วยงานราชการ เป็นการปกป้องตามกฎหมายในฐานะของประชาชนอย่างเต็มที่ ในรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเอ็ด เขียนไว้ชัดเจนบอกว่าประชาชนและชุมชนย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับทราบและเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐ อันนี้มีความชัดเจนครับ เพื่อเป็นหลักประกันว่าใครใช้อำนาจรัฐอย่างไรประชาชนจะต้องได้รับรู้ในสิ่งเหล่านั้น ส่วนมาตรา หกสิบสาม เขียนเอาไว้ว่า รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้แก่ประชาชนถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากการทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งจัดให้มีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันและขจัดการทุจริตประพฤติมิชอบดังกล่าวอย่างเข้มงวด รวมทั้งกลไกในการส่งเสริมให้ประชาชนรวมตัวกันเพื่อมีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้ความรู้ต่อต้านหรือชี้เบาะแสโดยได้รับการคุ้มครองจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติ ตรงนี้มันเป็นสาระสำคัญที่เพิ่งเขียนในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นครั้งแรก เป็นการให้ความสำคัญในการปกป้องประชาชนที่จะทำหน้าที่แสดงการหวงแหนผลประโยชน์ของตัวเองทรัพยากรของประเทศชาติ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนขึ้นเพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจะอยู่ในสังคมที่มีความโปร่งใสเท่าเทียมและเป็นธรรม